Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the, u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 p, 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 up. Ho, ho.
รถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะครับต้องบอกว่ามากับตัวรถที่เป็น SUV นะครับ Performance จัดเต็มกันแน่นอนนะครับแล้วที่สำคัญคันนี้นะครับปีใหม่มากนะครับปี 2023 นะครับแล้วที่สำคัญสีนี้ไม่ค่อยได้เห็นกันแน่นอนนะครับกับสีเทา Selenite Grey นะครับกับรุ่นนี้เลยนะครับ Mercedes-Benz GLE 53 AMG ตัวรถคันนี้นะครับปีนี้เลยนะครับปี 2023 นะครับเลขไมล์ก็วิ่งน้อยเพียง 19,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ Warranty ศูนย์ Mercedes-Benz นะครับ Thailand ถึงปี 2026 เลย แล้วที่สำคัญนะครับราคาเนี่ยถูกกว่ารถใหม่ป้ายแดงลงมานะครับเกือบ 2 ล้านบาทเลยนะครับวันนี้คันนี้เลย BENZ NK เราจัดมาให้ในงบประมาณเพียงแค่ 4,490,000 บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งคันนี้ตัวรถนะครับมี part ชุดแต่งที่เป็น Black Edition เนี่ยทำให้ตัวรถเนี่ยมีความโดดเด่นและความดุดันที่มากขึ้นนะครับแม้ดูสีเทาตัดสลับสีดำพร้อมด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เป็นโครเมียมพร้อมดาว Mercedes-Benz ที่เป็นดาวแบบดาวใหญ่เลยครับดาวกระจกเลยทำให้ตัวรถเนี่ยมีความดุดันความสปอร์ตที่มากขึ้นด้วยนะครับกระจังหน้าต่างๆก็เป็นแบบ GT Sport นะครับมีกล้องรอบคันนี้ ไฟหน้าต่างๆนะครับก็เป็นแบบ Multi-Beam ด้วยนะครับดีไซน์ใหม่ให้ความหรูหราล้ำสมัยด้วยนะครับด้านข้างนี่เรามาดูด้านข้าง ด้านข้างต้องบอกว่าสวยแน่นอนเพราะว่าตัวล้อนะครับตัวนี้เลยนะครับลองดูนะครับล้อเนี่ยเป็นล้อลาย AMG พิเศษเฉพาะรุ่น GLE 53 เท่านั้นนะครับจะเป็นสีโครเมียมนะครับตัดสลับด้วยสีดำด้านนะครับพร้อมกับตัวคาลิปเปอร์เบรกนะครับโลโก้ AMG สีแดงด้วย ไซส์นะครับตัวนี้ให้ไซส์ขนาดถึง 21 นิ้วเลยเห็นไหมครับสวยงามดูด้านข้างหูกระจกต่างๆเป็นสีดำคิ้ว ถ้าเป็นรุ่น standard ปกติจะเป็นสีโครเมียมนะครับแต่พอเป็น GLE 53เนี่ยครับจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยสวยงามมากนะครับในส่วนของประตูนะครับก็มีระบบ Keyless-Go เวลาเราล็อกรถเปิดรถเนี่ยก็ไม่ต้องใช้กุญแจด้วยนะครับมาในส่วนของความปลอดภัยด้านข้างนะครับก็มีระบบ Blind Spot ด้วยนะครับเวลาเราขับรถออกเลนซ้ายหรือขวาถ้ามีรถอยู่ในมุมอับนะครับไฟตัวนี้ก็จะแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับคันนี้คือเครื่องยนต์ AMG นะครับ 3,000 Bi-Turbo นะครับเบนซินนะครับให้กำลังแรงม้าคันนี้นะครับอยู่ที่ 435 แรงม้านะครับและยังมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติถึง 9 สปีดด้วยบันไดข้างนะครับก็เป็นแบบ Side Leaning Board นะครับเพิ่มเติมความสวยงามมาครับนี่แล้วก็ดูด้านข้างครับไซส์ของตัวรถนะครับเป็นรถ SUV ขนาดใหญ่นะครับนี่สวยงามมากนะครับสำหรับ GLE 53 โหแล้วสีนี่ก็ต้องบอกว่าหรูหราสวยงามดุดันนะครับด้านท้ายนะครับก็ diffuser ปลายท่อคู่นะครับอันนี้ของ AMG เลยนะครับพร้อมด้วยฟังก์ชันตัว Sport Exhaust ด้วยเวลาเราเปลี่ยนโหมดที่เป็นโหมด Sport Plus นะครับตัวเสียงท่อก็จะมีการเปลี่ยนด้วยนะครับฝาท้ายต่างๆเป็นแบบไฟฟ้าพร้อมด้วยระบบ Hand Free นะครับสามารถใช้เท้าเตะเปิดเตะปิดได้ด้วยนะครับนี่ GLE คันนี้นะต้องบอกว่า ทุกไลฟ์สไตล์ทุกการเดินทางจริงนะครับ คันนี้ต้องยกให้เลยนะครับเอาเป็นว่าตัวรถคันนี้นะครับ หากคุณลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรถคันนี้นะครับ สามารถสแกน QR Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือคุณลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรถคันอื่นของทาง BENZ NK ของเรานะครับ สามารถเข้าไปรับชมที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราที่ www.benzk.com นะครับ เรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกกันแบบจุใจกันกว่า 200 คันเลยนะครับ มาครับผมพามาดูในเรื่องของห้องโดยสารภายในกันต่อนะครับ เข้ามาสู่ภายในห้องโดยสารของตัว GLE 53 นะครับ รถใหญ่ข้อดีคือนั่งสบายครับ สัดส่วนความสูงของผมเนี่ย 185 นะครับดูครับ ตัวเรื่องของ legroom headroom เนี่ยยังเหลือนั่งสบายเลยครับ แล้วก็ไฟ ambient light ต่างๆนะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ถึง 64 โทนสีด้วยนะครับ เครื่องเสียงเป็นแบบ Burmester แล้วก็ที่ชอบอย่างหนึ่งเวลาเรานั่งหลังเนี่ย ในส่วนของกระจกนะครับประตูซ้ายและขวาเนี่ยจะมีในเรื่องของม่านด้วย แต่ถ้าเป็นพวก GLE 300D หรือ GLE ตัวธรรมดาเนี่ยเราต้องใช้มือเกี่ยวปกติ แต่ว่าตัวนี้มาพร้อมด้วย control ด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ใช้งานได้สะดวกนะครับในส่วนของตำแหน่งเบาะหลังเนี่ยก็นั่งได้ 3 คนนั่งได้แบบสบายๆเลยนะครับกว้างขวางนะครับ แล้วก็ตัวเบาะหนังเนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็นหนัง Nappa นะครับตัดสลับด้วย Alcantara เดินด้ายแดงแล้วก็นี่ครับมี belt แดง ตัว belt แดงนี่สำหรับตัวรถรุ่นพิเศษเท่านั้นนะในตระกูลที่เป็นแบบพวก 53 43 อะไรพวกนี้นะครับจะได้ตัว belt แดงทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้ากันต่อ เข้ามาในส่วนของห้องโดยสารด้านหน้านะครับเบาะคู่หน้าต้องบอกว่านั่งสบาย เบาะกว้างแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวเบาะเนี่ยจะให้อารมณ์ความสปอร์ตหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวเบาะตัวนี้นะคู่หน้าเนี่ยจะเป็นของ AMG เลยนะครับ จะเพิ่มในเรื่องของปีก นะครับ ตัวนี้เห็นไหมจะมีความสูงมากกว่ารุ่นที่เป็น GLE 300D ทั่วไปนะครับเวลาเรานั่งเนี่ยเบาะค่อนข้างกว้างกว่านะครับ กระชับกว่าเวลาเราขับเนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยตัวปีกเนี่ยจะคอยดันเราไว้นะครับ ตัวหน้าจอนะครับจะมีความแตกต่างเลยนะครับ จากตัวที่เป็นรุ่นปกตินะครับลองดูพอเรา on ไฟมานะครับ ตัวหน้าจอนะครับของรุ่นพิเศษรุ่นนี้นะครับคือตัวโลโก้จะบ่งบอกเลยครับว่าตัวรถในรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นพิเศษคือ AMG นะครับแล้วก็มาในส่วนของสมรรถนะในเรื่องของ performance ของ AMG เนี่ยแล้วยังสามารถดูค่าของตัวรถได้หลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความร้อนของน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์นะครับสามารถดูได้หมดเลยนะครับ และถ้าเราเข้ามาในเรื่องของหน้าจอตรงกลางตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ performance AMG อันนี้คือชอบเลยนะครับ เราสามารถดูค่าของตัวรถได้หลายรูปแบบเลยแรง G ก็ดูได้นะครับ เห็นไหมครับคันเร่ง หรือว่าแรงเบรกนี่เห็นไหมครับ คือมันเป็นกราฟิกที่แบบเราสามารถดูแล้วแบบผมว่ามันโอเคนะสำหรับคนขับขี่รถประเภทนี้นะครับ องศาของพวงมาลัยการหมุนการเลี้ยวต่างๆเนี่ยครับผมว่า happy มากนะครับสำหรับการใช้งานของตัวรถในรุ่นนี้นะครับ เครื่องยนต์นี่ครับ Engine นะครับ เห็นไหมครับอัตราการสิ้นเปลืองต่างๆ Dynamic Select แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบเลยนะครับ สูงสุดคือโหมด Sport Plus พอโหมด Sport Plus ที่อย่างที่ฉันบอกแล้วว่าตัวท่อเนี่ยเป็น Sport Exhaust ด้วยนะครับ นี่ครับจะมีเสียงท่อที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเสียงโหมดปกติด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับไฟ Ambient Light นี่ก็สามารถปรับเปลี่ยนไปเลยตามความชอบเลยครับ ได้สูงสุดถึง 64 โทนสีด้วยนี่ครับเดี๋ยวลองทำให้ดู ลูกค้าชอบสีไหนก็ปรับสีนั้นกันได้เลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถรองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนี่ครับสมาร์ทโฟน Apple CarPlay Android Auto นะครับ แล้วก็สามารถ sync ในเรื่องของแอป Mercedes Me ได้ด้วยนะครับ เวลาเรา Connect ตัวรถกับมือถือแล้วนี่นะครับ เราสามารถดูประวัติ service ได้ สามารถ Booking คิวเข้า service เนี่ยผ่านแอปพลิเคชัน Mercedes Me ได้เลยนะครับ แล้วก็หลังคาทุกอย่างเป็นแบบ Panoramic Glass Roof ทั้งหมดเลยนะครับ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านี่ครับลองดู เห็นไหมครับเอาเป็นว่ายังไงก็สวยงามนะครับ แล้วที่สำคัญตัวรถคันนี้นะครับ ยืนยันได้เลยว่าใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับ แล้วให้ความแตกต่าง performance จัดเต็มไม่เหมือนใครนะครับ รถใหม่ป้ายแดงนี่6ล้านกว่าบาทนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมมาทวนรุ่นให้ Mercedes-Benz GLE 53 คันนี้นะครับ ตัวรถคันนี้ปี 2023 นะครับ ต้นปีเลยนะครับ และยังมาพร้อมกับสีเทาสวยหรูไม่เหมือนใครนะครับ Selenite Grey นะครับ แล้ว Warranty คันนี้นะครับยังถึงปี 2026 ด้วยนะครับ กับเลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง 19,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่BENZ NK เราตั้งไว้อยู่ที่ 4,490,000 บาทเท่านั้นเองครับ หากคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่คันนี้ต้องห้ามพลาดกันเลยนะครับหล่อหรูแรง performance จัดเต็มนะครับ กับรุ่นนี้เลย Mercedes-Benz GLE 53 AMG นะครับ ตัวรถคันนี้นะครับ ปี 2023 เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง 19,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ Warranty ศูนย์ Mercedes-Benz Thailand นะครับ ถึงปี 2026 นะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK เราตั้งไว้อยู่ที่ 4,490,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ มาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ